สวัสดีครับทุกคน ถ้าผมพูดถึงคำว่าเวียดนามในวันนี้ หลายคนคงนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม กาแฟรสเข้ม บานาฮิล หรือชุดอ่าวหญ่ายที่พลิ้วไหว แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อสัก 50-60 ปีก่อน คำว่าเวียดนามไม่ได้หมายถึงสวรรค์ของการพักผ่อนครับ แต่มันคือนรกบนดิน มันคือสมรภูมิที่เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ดังกลบเสียงนก มันคือที่ที่ป่าเขียวขจีถูกย้อมด้วยสีส้มของสารเคมี และมันคือสงครามที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล สงครามที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน ต้องมาเสียท่ากับประเทศเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางสู้ได้เลย วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่เปื้อนเลือดและน้ำตา เรื่องราวของสงครามเวียดนาม ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ยันวันที่เฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายบินออกจากสถานทูต เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเรื่องนี้ยาวนาน ซับซ้อน และสะเทือนอารมณ์กว่าที่คุณคิด เรามาเริ่มกันเลยครับ เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มที่ตอนอเมริกาเอาทหารเข้ามานะครับ แต่มันต้องย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ไกลไปถึงยุคของการล่าอาณานิคม ในช่วงศตวรรษที่ 19 มหาอำนาจตะวันตกต่างพากันล่องเรือมายังเอเชียเพื่อหาทรัพยากร และฝรั่งเศสก็คือผู้ที่เข้ามาจับจองดินแดนแถบนี้ ที่เราเรียกว่าอินโดจีน ซึ่งประกอบไปด้วย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ลองจินตนาการดูนะครับ เวียดนามในยุคนั้นถูกปกครองโดยชาวต่างชาติ ทรัพยากรถูกสูบออกไป ชาวเวียดนามกลายเป็นพลเมืองชั้นสองในบ้านของตัวเอง ความคับแค้นใจมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นทีละน้อย เหมือนภูเขาไฟที่รอวันระเบิด แต่ฝรั่งเศสก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะต่อกรได้ในตอนนั้น จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จังหวะนี้แหละครับที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นบุกเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเพลี่ยงพล้ำในยุโรปคือโดนเยอรมันบุก ก็อ่อนแอลงในเอเชียด้วย ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองเวียดนามแทนที่ฝรั่งเศสชั่วคราว ในช่วงเวลานี้เองครับ ได้มีบุรุษผู้หนึ่งก้าวขึ้นมา ชายผู้นี้ชื่อว่าโฮจีมินห์ เขาไม่ใช่แค่ชาวนาธรรมดา แต่เป็นปัญญาชนที่เดินทางไปทั่วโลก เคยไปฝรั่งเศส ไปอเมริกา ไปรัสเซีย ไปจีน เขาเห็นโลกกว้างและซึมซับอุดมการณ์ต่างๆ มามากมาย และสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการที่สุดคือ เอกราชของเวียดนาม โฮจิมินห์ก่อตั้งกลุ่มเวียดหมินขึ้นมาเพื่อต่อต้านญี่ปุ่น และเมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1945 โฮจิมินห์ฉวยโอกาสนี้ประกาศเอกราชทันที ที่จัตุรัสบาดิง เขาอ่านคำประกาศอิสรภาพที่หยิบยืมถ้อยคำมาจากคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ย้อนแย้งไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความย้อนแย้งนี้กันต่อ แต่ฝรั่งเศสไม่ยอมจบครับ ฝรั่งเศสบอกว่า เฮ้ย สงครามจบแล้ว ญี่ปุ่นไปแล้ว งั้นฉันขอกลับมาปกครองเหมือนเดิมนะ แน่นอนว่าคนเวียดนามที่เพิ่งสูดกลิ่นอายอิสรภาพไปหมาดๆไม่มีทางยอม สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งจึงระเบิดขึ้น สงครามครั้งแรกนี้เป็นการสู้กันระหว่างฝรั่งเศส เจ้าอาณานิคมที่มีอาวุธครบมือ กับเวียดมินกองกำลังกู้ชาติที่ใช้อาวุธตามมีตามเกิด และยุทธวิธีโจร ฝรั่งเศสมั่นใจมากครับ คิดว่าจะปราบกบฏชาวนาพวกนี้ได้สบายๆ แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์เวียดมินภายใต้การนำทางทหารของนายพลหวอเหงียนสาบ ใช้ยุทธวิธีสงครามกองโจร เอ็งมาข้าหมุด เอ็งหยุดข้าแย่ เอ็งแย่ข้าตี เอ็งหนีข้าตาม ทำให้ฝรั่งเศสปวดหัว และสูญเสียทรัพยากรไปมหาศาล จุดแตกหักเกิดขึ้นในปี 1954 ที่สมรภูมิเดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสไปตั้งฐานทัพอยู่ในหุบเขา โดยเชื่อว่าเวียดนามไม่มีทางขนปืนใหญ่ขึ้นไปบนภูเขาสูงรอบๆได้ แต่ชาวเวียดนามทำได้ครับ พวกเขาถอดชิ้นส่วนปืนใหญ่ แบกขึ้นหลัง ลากขึ้นภูเขาด้วยมือเปล่า แล้วประกอบใหม่ยิงถล่มฐานทัพฝรั่งเศสจากที่สูง ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ยับเยิน นี่คือความอับอายครั้งใหญ่ของมหาอำนาจตะวันตก และเป็นจุดจบของยุคอาณานิคมฝรั่งเศสในอินโดจีน หลังจากฝรั่งเศสแพ้ ก็มีการประชุมกันที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หรือ Geneva Conference 1954 เพื่อหาข้อตกลงสันติภาพ ผลสรุปคือ เวียดนามถูกแบ่งครึ่งชั่วคราวครับ โดยใช้เส้นขนานที่ 17 เป็นเส้นแบ่งเขต เวียดนามเหนือปกครองโดยโฮจิมินห์คอมมิวนิสต์ มีเมืองหลวงคือฮานอย เวียดนามใต้ปกครองโดยจักรพรรดิเบาดาย ต่อมาคือโงดินเดียม สนับสนุนโดยโลกเสรี อเมริกา มีเมืองหลวงคือไส้หงอน ข้อตกลงบอกว่าเดี๋ยวอีก2 ปีจะมีการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียว แต่อเมริกาไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งครับทำไม เพราะอเมริการู้ดีว่าถ้าเลือกตั้งตอนนี้โฮจิมินห์ชนะขาดลอยแน่นอน เพราะเขาคือฮีโร่กู้ชาติ และถ้าโฮจิมินห์ชนะ เวียดนามจะเป็นคอมมิวนิสต์ ตรงนี้แหละครับที่ทฤษฎีโดมิโนเข้ามามีบทบาท อเมริกายุคนั้นกลัวคอมมิวนิสต์ขึ้นสมอง พวกเขาเชื่อว่าถ้าเวียดนามล้มเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศข้างเคียงอย่างลาว กัมพูชา ไทย พม่า มาเลเซีย ก็จะล้มตามๆกันไปเหมือนตัวโดมิโน อเมริกาเลยบอกว่าไม่ได้ เราต้องหยุดคอมมิวนิสต์ไว้ที่เส้นขนานที่ 17 นี้ให้ได้ อเมริกาจึงทุ่มเงิน ทุ่มอาวุธ สนับสนุนโงดินเดียม ผู้นำเวียดนามใต้ ซึ่งเป็นคนที่เกลียดคอมมิวนิสต์และนับถือศาสนาคริสต์อย่างเคร่งครัด ในขณะที่คนส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ แต่ปัญหาคือ รัฐบาลของโงดินเดียมนั้นเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและกดขี่ประชาชน โดยเฉพาะชาวพุทธ จนเกิดเหตุการณ์สะเทือนโลกที่พระภิกษุทิชกวางดึก เผาตัวเองประท้วงกลางกรุงไส้หงอน ภาพนั้นทำให้ชาวโลกช็อก และทำให้อเมริกาเริ่มเล็งเห็นว่า ผู้นำคนนี้ชักจะเอาไม่อยู่แล้ว
สถานการณ์ในเวียดนามใต้เริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆ มีกลุ่มกองโจรคอมมิวนิสต์ที่แฝงตัวอยู่ในชาวบ้าน เรียกว่าเวียดกง คอยก่อกวน ลอบโจมตี และปลุกระดมชาวบ้านให้เกลียดอเมริกา อเมริกาในยุคประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเริ่มส่งที่ปรึกษาทางทหารเข้าไปหลักหมื่นคน แต่ยังไม่ประกาศสงครามเต็มตัว จนกระทั่งเคนเนดีถูกลอบสังหาร และลินดอนบีจอห์นสันขึ้นมาแทน ปี 1964 เกิดเหตุการณ์ปริศนาขึ้นที่อ่าวตังเกีย หรือ Gulf of Tonkin Incident เรือรบของสหรัฐรายงานว่าถูกเรือรบของเวียดนามเหนือโจมตี ซึ่งภายหลังมีการเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้คลุมเครือมาก และอาจจะเป็นการจัดฉากหรือความเข้าใจผิด แต่ในตอนนั้นมันคือข้ออ้างชั้นดีครับ ประธานาธิบดีจอห์นสันใช้เหตุการณ์นี้ขอมติสภา และสภาสหรัฐก็อนุมัติให้ประธานาธิบดีมีอำนาจเต็มที่ในการทำสงคราม จากนั้นนรกก็เปิดประตู อเมริกาเริ่มปฏิบัติการ Rolling Thunder ทิ้งระเบิดปูพรมใส่เวียดนามเหนืออย่างบ้าคลั่ง และเริ่มส่งทหารราบนาวิกโยธินชุดแรกขึ้นฝั่งที่ดานัง สงครามเวียดนามเต็มรูปแบบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อเมริกาเข้ามาด้วยความมั่นใจครับ พวกเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก มีเครื่องบินรบ มีระเบิดนาปาล์ม มีปืน M16 แต่สิ่งที่พวกเขาต้องเจอคือความว่างเปล่า ศัตรูของพวกเขาคือเวียดกงที่ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ กลางวันพวกเขาเป็นชาวนาเกี่ยวข้าว ยิ้มให้ทหารอเมริกา แต่พอกลางคืนพวกเขาหยิบปืนมายิง ทหารอเมริกาแยกไม่ออกเลยครับว่า ใครคือมิตร ใครคือศัตรู และสมรภูมิที่พวกเขาเจอคือป่าดงดิบที่ร้อนชื้น ฝนตกชุก เต็มไปด้วยยุง ทาก และโรคภัยไข้เจ็บ เวียดกงใช้ความได้เปรียบของเจ้าถิ่น วางกับดักสารพัดชนิด ขวากไม้ไผ่เหลาแหลมเปื้อนอุจจาระ เพื่อให้แผลติดเชื้อ ระเบิดแสวงเครื่องที่ผูกไว้ตามต้นไม้ หลุมพรางขวากหนาม ทหารอเมริกาเดินเดินอยู่ เพื่อนข้างหน้าเหยียบกับดัก ขาขาด ร้องโหยหวน จิตวิทยาของทหารอเมริกาเริ่มพังทลายครับ พวกเขารู้สึกว่ากำลังสู้กับผีที่โผล่มาแล้วก็หายไป และสุดยอดนวัตกรรมของเวียดกงคือ อุโมงค์กูจี หรือกูจีทันเนลส์ มันไม่ใช่แค่หลุมหลบภัยนะครับ แต่มันคือเมืองใต้ดินเลย ความยาวกว่า 250 กิโลเมตร มีทั้งโรงพยาบาล โรงครัว ห้องประชุม คลังอาวุธ ทหารอเมริกาเดินลาดตระเวนอยู่บนดิน โดยไม่รู้เลยว่าใต้เท้าของพวกเขามีศัตรูนับพันกำลังใช้ชีวิตอยู่ พออเมริกาเผลอ เวียดกงก็โผล่ขึ้นมาจากรู ยิงโจมตี แล้วก็มุดกลับลงไป หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อเมริกาพยายามใช้หนูอุโมงค์คือทหารตัวเล็กๆ ถือปืนพกกับไฟฉายมุดลงไปล่า แต่ก็มักจะไม่ได้กลับออกมา เพราะข้างในเต็มไปด้วยกับดักและทางลวง
เมื่ออเมริกาหาตัวศัตรูไม่เจอ พวกเขาเลยใช้ยุทธวิธี Search and Destroy ค้นหาและทำลาย และเพื่อทำลายที่ซ่อนในป่า อเมริกาตัดสินใจใช้อาวุธเคมี นั่นคือ Agent Orange หรือฝุ่นเหลืองครับ มันคือยาฆ่าหญ้าเข้มข้น โปรยลงมาจากเครื่องบิน เพื่อให้ต้นไม้ใบร่วง ป่าโกรน จะได้มองเห็นข้าศึก แต่ผลกระทบของมันมหาศาล สารพิษตกค้างลงสู่ดิน แหล่งน้ำและร่างกายคน ไม่ว่าจะเป็นทหารเวียดนาม ชาวบ้าน หรือแม้แต่ทหารอเมริกันเอง ต่างก็ได้รับผลกระทบทำให้เกิดโรคมะเร็ง และลูกหลานที่เกิดมาพิการแขนขา เป็นตราบาปที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นยังมีระเบิดนาปาล์ม ระเบิดเจลน้ำมันที่ติดไฟยากจะดับ เผาผลาญทุกอย่างที่มันสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หมู่บ้าน หรือผิวหนังมนุษย์ ภาพถ่ายเด็กหญิงชาวเวียดนามที่วิ่งร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดจากการถูกนาปาล์มเผา กลายเป็นภาพที่เขย่าขวัญคนทั้งโลก และเริ่มทำให้ชาวอเมริกันที่บ้านตั้งคำถามว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ที่นั่น ปี 1968 รัฐบาลอเมริกาบอกประชาชนตัวเองเสมอว่า ใจเย็นๆ อีกนิดเดียวเราก็จะชนะแล้ว มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ศัตรูอ่อนแรงลงแล้ว แต่แล้วในวันตรุษญวน หรือวันปีใหม่ของเวียดนาม ซึ่งปกติจะเป็นวันหยุดยิง กองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกง ได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเขาเปิดฉากโจมตีพร้อมกันทั่วประเทศ โจมตีเมืองใหญ่ ๆ ในเวียดนามใต้กว่า 100 เมือง รวมถึงบุกเข้าไปถึงสถานทูตอเมริกันในกรุงไสง่อนด้วย ในทางยุทธวิธี เวียดกงตายเยอะมากครับ เรียกว่าเสียหายหนัก แต่ในทางจิตวิทยาและการเมือง อเมริกาพ่ายแพ้ยับเยิน เพราะภาพข่าวที่ถ่ายทอดสดกลับไปที่อเมริกา มันฟ้องว่า ไหนบอกว่าชนะแล้ว ไหนบอกว่าศัตรูอ่อนแอ แล้วทำไมพวกเขาถึงบุกมาได้ถึงห้องนอนเราขนาดนี้ ประชาชนอเมริกันรู้สึกว่าโดนรัฐบาลหลอก ผู้ประกาศข่าวดังชื่อวอลเตอร์ ครอนไคถึงกับพูดออกอากาศว่า ผมคิดว่าสงครามนี้เราไม่น่าจะชนะแล้ว กระแสต่อต้านสงครามในอเมริกา Anti-War Movement ลุกฮือขึ้นทั่วประเทศ วัยรุ่นฮิปปี้ นักศึกษา ประชาชน ออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้ถอนทหารและหยุดสงคราม ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันที่เข้ามารับช่วงต่อ ต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาล เขาจึงประกาศนโยบาย Vietnamization หรือเวียดนามภิวัตน์ความหมายสวยหรูคือให้คนเวียดนามรบกันเอง แต่ความหมายจริง ๆ คือ อเมริกาจะทิ้งทุ่นแล้วนะ จะค่อยๆ ถอนทหารกลับบ้าน แล้วส่งอาวุธให้เวียดนามใต้รบแทน ปี 1973 มีการลงนามข้อตกลงสันติภาพปารีส หรือ Paris Peace Accords อเมริกาถอนทหารชุดสุดท้ายออกไป เหลือทิ้งไว้เพียงเวียดนามใต้ที่อ่อนแอและขวัญเสีย กับเวียดนามเหนือที่กำลังฮึกเหิม และรอจังหวะเผด็จศึก และแล้ว ฤดูใบไม้ผลิ ปี 1975 กองทัพเวียดนามเหนือเปิดฉากบุกครั้งสุดท้าย รถถัง T-54 มุ่งหน้าสู่ไสง่อน กองทัพเวียดนามใต้แตกพ่ายอย่างรวดเร็วเหมือนโดมิโน เช้าวันที่ 30 เมษายน 1975 รถถังของเวียดนามเหนือ พุ่งชนเลี้ยวทำเนียบประธานาธิบดีเวียดนามใต้ ธงเวียดกงถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสา ภาพจำสุดท้ายคือเฮลิคอปเตอร์ลำแล้วลำเล่า บินลงมารับเจ้าหน้าที่อเมริกัน และชาวเวียดนามบางส่วนที่ดาดฟ้าตึก รวมถึงภาพจำที่คนแย่งกันขึ้นฮอ จนต้องต่อยกันร่วงลงมาด้วย กรุงไสง่อนแตก สงครามเวียดนามสิ้นสุดลง ประเทศเวียดนามถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ และกรุงไสง่อนถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้นำผู้ล่วงลับว่าโฮจิมินห์ซิตี้ สงครามจบลงแล้ว แต่บาดแผลยังคงอยู่ ชาวเวียดนามเสียชีวิตไปกว่า 3 ล้านคน ทหารอเมริกันเสียชีวิตเกือบ 60,000 คน ประเทศเวียดนามเต็มไปด้วยระเบิดที่ยังไม่ระเบิด หรือ UXO และผลกระทบจากสารพิษ เกิดวิกฤต Boat People หรือชาวเวียดนามที่หนีตายลงเรืออพยพไปทั่วโลก รวมทั้งมาที่ไทยด้วย สงครามครั้งนี้สอนบทเรียนราคาแพงให้กับโลกและอเมริกาว่า อาวุธที่ทันสมัยที่สุด อาจเอาชนะจิตใจที่รักชาติไม่ได้ การทำสงครามโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และปราศจากการสนับสนุนจากประชาชน คือหายนะ และสุดท้ายไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ประชาชนคือผู้แพ้เสมอในสงคราม สำหรับวันนี้เรื่องราวของมหากาพย์สงครามเวียดนามที่ผมเรียบเรียงมาให้ ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วครับ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพรวมและความเจ็บปวดของเหตุการณ์นี้ชัดเจนขึ้น ถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ